เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว นี่ตูอยู่ที่ไหนเนี่ย What แล้วอะไรรออยู่ <laughs> นี่เราอยู่บนเรือกันเหรอ เรากำลังจะพายไปไหนกันเนี่ย โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ ที่ดีที่ไหนอะหันหลังไม่ได้ด้วย โอ้ย ตัวหันได้แต่ในเรือ What กำลังจะขึ้นท่าเรือแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ตูเข้ามาถูกหรือเปล่าเนี่ย Room and Doors What <laughs> นี่มันห้อง A0001 เดี๋ยวนะ นี่เราไปอยู่ในมิติไหนกันเนี่ย ทำไมมันเป็นห้อง A0001 ล่ะ เดี๋ยวนะ นี่ตูเข้าเกมถูกป่ะเนี่ย เอ้ย โอ้เสียงอะไรวะ นี่ตูเข้าเกมดอถูกป่ะเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยมีเลือดด้วย เราต้องไปกันเหรอ มันบอกให้ stay out stay out แล้วตูต้องไปกันเหรอ เอาละ A0001 จะมีตัวอะไรมาหรือเปล่า เฮ้ยทำไม โอ้โห มันเปิดอย่างนี้เลยเหรอ โคตรสมจริง อะไร เสียงอะไรวะ อะเดะ ตูเพิ่งมา ใจเย็นๆนะ เอาล่ะผมสวัสดีทุกคนด้วยฮะ วันนี้เราไปอยู่กันในเกม Room and Door กันนะผมเย้ โอเคครับผมทุกคน ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยอะเฮ้ยไอ้ไม้กางเขนปะวะ เดี๋ยวนะ มันมีไม้กางเขนด้วยอะ ดูดิ ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ มันเป็นแค่รูปเหรอ โอ้โห มันเป็น door เวอร์ชั่นแบบโคตรสมจริงครับผม เอาจริงๆนะ เป็น room นั่นแหละ A002 ดูการเปิดทุกคน ดู detail การเปิด เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู เนี่ยมันเปิดอย่างนี้เลยอะแล้วนี่คือฐานไฟฉาย ขอโทษนะ ตัวเปิดไฟฉายคือเปิดเล่นใช่ไหม A004 วิ่งได้วิ่งได้ฮะ 005 มันวิ่งได้โดโนวาน โดโนแวน ชื่อใครวะ A006 ทำไมมันไม่มีตู้ให้หลบอ่ะ จะให้ตู้ไปหลบไหนอ่ะ A007 มันมีแรงบันดาลใจจากเกมดอด้วยนะ เพราะชื่อเขาก็บอกนะผมว่า Room and Door 009 010 พี่จะวิ่งเลยนะ 011 โอ้ย ถ้ากดวิ่งนานๆ แล้วจอสีฟ้าว่ะ อ๋อ มันเหนื่อยเหรอ ถ้าเรากดวิ่งเยอะๆจอมันจะสีฟ้าเหรอ 13 โอเคครับผมเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพักก่อน แล้วยังไงอะ A014 ตู้อยู่ไหนวะ 015 ตู้อยู่ไหน ผีมาแล้วตู้จะหลบยังไงอะ A016 หรือมันไม่มีผีเลย หรือห้องมันเพิ่ง17ใช่ไหมเอ้ย ชิปแล้วทุกคน โอเคสับไฟได้ฮะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยโคตรหลอนนะทุกคนแต่มันเข้าประตูไม่ได้นะ พี่เข้าประตูไม่ได้อะ มันต้องหาสวิตช์งั้นเหรอ มันเหมือนมีสวิตช์อยู่ฮะทุกคน อ้าวโธ่หลอกตัวก็ไม่มีอะไรนี่ พี่ว่ามันต้องมีอะไร ไล่หลังแน่เลย19วิ่งได้ไม่สุดนะวิ่งได้อยู่แต่วิ่งได้ไม่สุด20ฮะ มีตู้แล้ว เฮ้ยมีกระเป๋ามีไฟฉาย แสดงว่ามีคนเคยมาก่อนหน้าเรา มีเสียงมา ชิปแล้วตัว A60 ใช่ไหม โอ้ โห มัน what มันก็บอกให้ซ่อนอยู่ครับผมไฮนะฮะถึงจะเขียนไว้ชัดก็เถอะแต่ตัวว่าไฮแล้วเมื่อกี้ A60 บ้านไหนวะโคตรสมจริง A21 หลุมอะไรอะตกไปตายแน่02กดชิปวิ่ง มันบอกให้ตูวิ่ง ตูว่าต้องมีตัวอะไรลุกมาแน่ เชื่อตูไหม จ้า <laughs> ไม่มีหรอก แต่เพื่อนตูมา ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ A60 มาโคตรสมจริงครับผม อย่างนี้ต้องมี A90 กับ A110 แน่เลย หูทำไมเกมมันสมจริงขนาดเนี้ย A26 27ทุกคนเหมือนมันต้องเก็บวิ่งไว้ใช้ด้วยนะ28ตัวว่าเสียงอะไร มีเสียงมันมาอีกแล้ว หน้าตาโคตรโหด เฮ้ยเอา โอ้โหตก29 A30 แต่เรื่องแบตเตอรี่เหมือน เสียงอะไรวะ แต่เรื่องแบตเตอรี่เหมือนไม่ต้องกลัวนะ พี่ก็ไม่เห็นแบตมันหมดแล้วดี ตูได้ยินเสียงไง ตูบอกเลยว่าตูได้ยินเสียง จ้ามีไฮในตู้ด้วยอย่าซ่อนนาน แต่ A60 กว่าจะมา32เสียงอะไรอะ ทุกคนเสียงเลยวะ โคตรหลอนเลย A33 A34 ชิปและห้องไม่มีตู้36 37 ตูว่าเหมือนมีเสียงคนมา ตูกาแล้ว ตูกาแล้ว ตูไม่ได้คิดไปเอง38โอ้โหตูพังหมดเลย39 40โอ้เดือดเดือด เฮ้ยแต่ถ้าไดโดเขาทำรูมแบบ ภาพสวยแบบนี้นะแอนิเมชันเยี่ยมแบบนี้นะ very good เลยจริงๆ43 44มันมาใช่ไหม โอ้เสียงอะไรวะ <laughs> มันชนประตูเหรออ๋อมันชนประตูหักเหรอ อารา46รู้แล้ววิ่งเราต้องเก็บไว้ใช้ตอนไอ้นี่นี่หว่าเข้าใจแล้วทุกคน47ไปใช้ตอนแบบฉุกเฉิน48 49 50ชิปแล้วไฟดับ มีเพื่อนมา ชิปแล้ว ใครวะ What ฮะตูเจอใครอะ อะไร60ต้องซ่อน ใช่เหรอเมื่อกี้คือ A60 เหรอวะ ไม่ใช่ดิ A60 มันวิ่งไปแล้ว โอ้มันเป็น multi monster Prime ครับผม ตูไปอ่าน A60 flicker flashlight blue silent เงียบโอ้ โอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยพอตายแล้วมันกลับมาหน้านี้เลยฮะทุกคนนี่มันมี memory ด้วยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนมันมี A10 นะผม Do not fall behind โอ้พี่ยังไม่เจอใช่ไหม The Void ครับผม แล้วข้างทางขวาคือยังไง Room 51 สูงสุดอันนี้พี่เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะไม่มีความรู้ Entity แต่ละตัวเลยนะผมพี่เลยไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะผมตายหนึ่งฮะวิ่งหนึ่งตาย <laughs> อ๋อมีวิ่งหนึ่งตายหนึ่ง room 51 Alpha run หนึ่งดอโอเปิดประตูไป51ครับผมแบตเตอรี่มี6ใช่ไหมโอเมก้า0ครับผมอัลฟาโอเมก้า0 A50 นะผม The Darkness ตัวไหนวะ โอ้ยมืดๆเหรอ A60 Multi Monster A60 นี่เหมือนจะมี2ตัวฮะทุกคน ที่พี่เจอน่ะคือ A60 สีแดงมันจะวิ่งผ่านใช่ไหมส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น A60 สีฟ้านะผม คือมันจะบอกว่าไฟนะผมไฟฉายเนี่ยมันจะ flicker มันจะกระพริบแป๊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 บนะผมแล้วก็เป็นตัวสีฟ้า เงียบด้วยนะมันเงียบด้วยตัวนี้ครับผมใช้วิธีการนะผม tactic เนี่ยเหมือน A60 เลยก็คือวิธีการหลบเนี่ยน่าจะต้องหลบในตู้อะไรแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอวิเคราะห์แป๊บหนึ่งแล้วกันครับผมโอ้ เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าไอตัว A60 นะมันจะเสียงดังพี่เข้าใจแล้ว A60 เนี่ยมันจะวิ่งพุ่มอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตัวสีฟ้านะผม tactic A60 เหมือนกันแต่มันจะเป็น Multi Monster Prime ครับผมมันจะวิ่งด้วยเงียบมันเสียงมันจะเงียบครับผมแล้วมันจะกระพริบไฟบอกแล้วเมื่อกี้มันมา double เลยเหรอใช่ไหมสรุปคือเมื่อกี้มา double ใช่ไหมเอาครับผมทุกคนมาถึงวันนี้พี่จะไม่ผ่านนะผมแต่เดี๋ยวพี่จะกลับมาอีกครั้งเนาะพี่บอกเลย เอาละ A001 มันมีเสียงว่ะทุกคน ไป 02 03 มา ถือว่าพี่รู้แล้วครับผมว่า Entity เนี่ยมันมาในรูปแบบไหนนะผมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้พี่จะหลบไปละ แต่ถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่ตัวต้องหลบแบบชนิดว่าโอ้โหแต่เมื่อกี้มันมา combo อ่ะทุกคนใช่ไหมมันมาแบบ combo อ่ะเราจะไปหลบไงวะ050มันจะเป็นไหมเราต้องเก็บถ่านไฟฉายอ่ะอาจจะไม่ต้องไปใช้ห้องบอสหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ไหม007มันจะเป็นไหมมองเฉยๆมันก็เห็นนะไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้008 009 010นิดเดียวก็เหนื่อยนิดเดียวก็เหนื่อยอะไรวะ เอาวะพี่จะจริงจังแล้วนะ011มาอีกทีดิขอแก้มือดิ012ไอตัวสีฟ้า พี่เริ่มเหนื่อยแล้ว ต้องยืนเฉยๆนะพอเหนื่อย เดินต่อก็ไม่ได้เลยนะประเด็น 014เพราะฉะนั้นเดี๋ยววิ่งฮะ ไม่วิ่งดีกว่าครับผม โอเคเปิดไฟเลย ออนฮะ เราสับสวิตช์ก่อนเลย016มันต้องสับอ๋อมันต้องสับอยู่แล้วครับผมมันจะได้เปิดนะ ถ้าเราไม่สับสวิตช์ห้องมันก็ไม่เปิด18 19ทุกคนจะเห็นพี่เล่นเร็วแล้วนะฮะ20วันนี้พี่อาจจะไม่ผ่านนะทุกคน แต่พี่จะทำให้ดีที่สุด21อ้าว มันไม่ให้พี่ไปอ่ะ อ๋อจะต้องให้ซ่อนให้ได้ว่างั้นเถอะ จะต้องดูมันให้ได้ว่างั้นเถอะ โอ้โหมันอยากจะวิ่งชนหน้าตูเหลือเกินมาดิเว้ย A60 A02 มาดิ023ห้องอะไรวะ024 025ไม่มาตัวไปแล้วนะ026 027มันชอบมาตอนตูจะเผลอเนี่ย ก็มาดิ ควันท่วม <laughs> ควันท่วมเลยทุกคน029 030เปลี่ยนห้องว่ะ031 032 033เพื่อนมาว่ะ อุ้ย A60 รูปแบบสีแดงกับสีฟ้าฮะ35รอบเมื่อกี้ใช่ไหมวิ่งครั้งแรก พี่ได้51ห้อง ถือว่ามาดีอยู่038 039 040พอวิ่งจริงๆก็เร็วเหมือนกันนะ ถ้าไม่ระวังอ่ะ41ถ้าแบบพี่วิ่งเรื่อยๆอ่ะถือว่ามาเร็วอยู่นะ42รอบแรกมาช้าอยู่43มันมาว่ะ โอ้ยเฉียดหน้าตูไปแล้ว มันบอกเฮ้ยปาบี้แก คิดว่าจะได้กินตูง่ายๆกันล่ะ45แต่เหมือนตูจอแดงแล้วอะ ตูเจอมันเล่นใช่ไหมเมื่อกี้46ก็ไม่โดนไม่ใช่หรอวะ มันกระแทกตู้อะเหมือนมันเห็นหน่อยๆอะ47 48ถ้าเจ้าบูมามันจะ ปิดไฟเนาะกระพริบ49นี่แหละเจ้าบูจะมา50แล้วตู้จะมองยังไงอะ ทุกคน มันมืดขนาดเนี้ย ก็ตู้เข้าแล้วตู้กดโอ้โหตู้กดเข้าแล้วมันไม่โดนตู้หรือไงวะโอ้ ย รอบนี้ตู้โดน A60 เลย คือมันมืดไว้มันมืด โอ้โหแล้วคือไอ้เจ้าบูมันจะมาตอนไหนตู้จะไปรู้ไว้เล่าตู้ก็กลัวเจ้าบูทีนี้ตู้ก็ไม่กล้าเดินถูกไหมพอตู้ไม่กล้าเดินตู้ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อรอบท้ายตู้ไม่ชอบเล่นอะไรเกิน3รอบ มา let's go มา พร้อม คือแบบ โอ้โหเสียงมา คือเอาจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะที่มันยากคือมันมืดใช่ไหมแล้วพี่กลัวไอ้เจ้าบูมันมาคือมันจะกระพริบไฟถูกปะ พี่ก็กลัวมันมาแล้วมันไม่มีเสียงอ่ะมันไม่มีเสียงเหมือน A60 ไง ตูก็พอรีบเข้าตู้เร็วก็โดนถีบออกมาโอ้โหจะเอายังไงวะตูก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงเลยเว้ย0.6ถ้ารอบนี้พี่เอาจริงพี่จะเงียบแล้ว0.8เพราะรอบวันนี้พี่ขอ3รอบพอ เกินกว่านี้พี่พอแล้วนะทุกคน010มายาวๆไปครับผม011ถึงห้องนี้แล้วเหรอ เปิดไฟซะหน่อย โอเคเพื่อความกระจ่างใส012 013จริงๆมันเช็คได้แหละเจ้าบูอ่ะเช็คไฟกระพริบที่ไฟฉายครับผม หลังห้อง50ไปอ่ะห้องมันจะมืดแล้วนะ คือหลังห้อง50เนี่ยห้องมันจะมืดยาวเลยครับผมเท่าที่ดูอ่ะ มันจะไม่มีสว่างแล้วแล้วทีเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า A60 กับ A60 เรียกไง A60 แดง A60 ฟ้าเหรอ <laughs> คือมันจะมาพร้อมกันบางทีอ่ะ ต้องซ่อนนะมาถึงตรงนี้ต้องซ่อนแล้วคือประเด็นคือซ่อนนานไม่ได้ด้วยนะ ไอ้บ้าเอ้ย ซ่อนนานก็ไม่ได้ซ่อนเร็วก็ไม่ได้ซ่อนช้าก็ไม่ได้ ไม่พุ่งเข้ามาในตู้เลยล่ะ ซ่อนช้าก็โดนซ่อนเร็วก็โดนมาของจริงรอบนี้ถ้าตัวแพ้ตัวพอเลย ห้อง50ขึ้นไปค่อยเปิดไฟฉายนะทุกคน พยายามเก็บถ่านไว้เยอะๆเพราะว่าหลังจากห้อง50เนี่ยมันได้ใช้แน่ มันต้องใช้แล้วครับผมเท่าที่ดูนะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> มันไม่มีตู้ เฮ้ย A60 เมื่อกี้มันไม่มีตู้ไอ้ ดีแล้วตู้ไม่นี่32ฟึบ33ยาวกันไปฮะ34กลัวมันมามากเลยอ่ะ พี่จะเริ่มเงียบแล้วนะ จะได้ฟังได้ จริงๆ speed เอาไว้ใช้นะทุกคน speed อย่ารีบนะ38ทำไมมันดูสั่นๆวะ มันมาเหรอ41ทุกคนทำไมมันดูสั่นๆวะ43มันเหมือนมาพังประตูเล่นน่ะ เหมือนมันมาพังประตูตูเล่นน่ะ45หลังจาก50ไฟดับแล้วต้องวิ่งแล้วสินะ ตูจะไม่ผ่านห้อง50จริงๆเหรอวะถามจริง เริ่ม50เรียบร้อย ดูไฟฉายเอานะทุกคน โอ้ยไอ้นี่วิ่งชนกล่องกับต้นไม้ ใส่ไม่ดี ชิปแล้วแบตเตอรี่ตัวจะหมด56 57เหมือนไม่ได้เก็บไฟฉายมาเยอะก็แย่อยู่นะ ชิปแล้วไม่มีตู้เลยอะ เอ้า มาวะ ได้วะ70เสียงแล้ววะ ชิปแล้ว แล้วสรุปมันจะมาไหมเนี่ย เข้าตู้นานๆก็ไม่ได้ อะไรวะ แดงเจ๋เลย เอา ชิปแล้วไฟฉายเป็นไรอะ ทุกคน ไฟฉายทุกเป็นไรอะเอาแล้วตู้จะไปยังไงอะ เอา อย่าบอกนะถ่านไฟฉายตู้บด โอ้เรามืดขนาดนี้ <laughs> ระเบิดขนาดนี้ ตูจะไป <laughs> ตูจะไปยังไง โอ้โหแล้วตูจะไปยังไงแล้ววะ <laughs> ไฟฉายตูไปไหนโอ้โห ไฟฉายตูแบตหมดเหรอ ไอ้มันตี้มอนเตอร์มันวิ่งสวนเลนกับ A60 น่ะพี่รู้คือตอนนี้ตูรู้วิธีสู้กับมันแล้วแต่ไฟฉายตูไม่มีแล้วจะให้ตูเดินไปยังไงคือถ้ามันมืดแบบมืดแบบพอดีพอดีหน่อยตูจะไม่ว่าเลยนี่มันมืดแบบมืดตึบมืดตึบ แล้วตูจะไปยังไงต่อโอ้โห ใครอยากให้เล่นอีกครับผมฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้ว <laughs> ตัวปวดหัว